สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสองหนุ่มสองมุม
ครับผม
นะฮะกลับมาพบกันแบบนี้แหละ
อ่ะ
นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ถูกต้อง
เวลาประมาณเก้าโมงเป็นต้นไป
อ่ะ
ถึง สิบโมงครึ่ง
ถูกต้องแม่
นะครับ อยู่กันเต็มๆชั่วโมงครึ่งไปเลยนะ
เช้าเช้าแบบนี้
เช้าๆแบบนี้นะครับ
อัปเดตข่าวสารวงการกีฬาไทยและต่างประเทศ
ครับผม
ให้ได้ฟังกัน วันดีคืนดีจะมีสกู๊ปพิเศษ
นะฮะ
มีบทสัมภาษณ์พิเศษมาให้ชมด้วย
ครับ นะครับเหมือนวันนี้วันนี้ก็มีสกู๊ปที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็น่าสนใจหลายเรื่องเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะแบดมินตัน
ครับผม เอ้ย
นะฮะเอาไปดู ซูเปอร์สตาร์คนไทยนะครับแบดนักแบดมินตันชายไทยตลอดกาลก่อนนะฮะเอออาจารย์เจริญวัฒนศิลป์
อืม นี่ ไม่ใช่ <laughs> โอ้โหพี่แมนโอ้โหทำนักข่าวเลยอาจารย์เจริญ
นะฮะแล้วก็ไปดู แบดมินตันนะครับหญิงเหมือนกันก็มีให้ดูเหมือนกันนะครับโอ้จะเดี๋ยวเดี๋ยวนึกชื่อก่อน
อ่ะ อืม ครีมบุษนันท์อืม พอใจหรือยังล่ะ
จะพูดถึงเนี่ยสุธิตา
สุริตา
เอกมงคลไพศาล
โอ้โห
สุธิตา นะฮะอ่ะนะครับก็เดี๋ยวรอรอชมได้
นี่คราวคราวหลัง คราวหลังไปถึงสมาคมแล้วนัดสัมภาษณ์เขาให้หมดเลยนะ
นะครับ ครับ เออนะฮะก็ก็ดี
ดีดีดี
เออช่วงนี้ดีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเปาไปเตรียมหา ติดต่อคุณหญิงขอขอขอวิดีโอคอลแล้ว
อ่ะ
กำลังใจของคุณหญิงหน่อย
ไอ้
เออเอาเอาเอามาเปิดให้กับพวกนักแบดได้ชมกัน
อ่ะ
เออนะครับเพราะว่าผมว่าปีนี้
นะครับ
แบดมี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 ลุ้นอ่ะมีลุ้น
ได้ลุ้น
ได้ลุ้นได้ลุ้น
คือโอเคละใกล้โอลิมปิกแล้ว
ใช่
มันจะมีหลาย ๆ ชนิดกีฬา
อ่า
ของไทย
อ่า
ที่ได้ลุ้นคือไปอ่ะไปเยอะ
ได้ลุ้น อ่า
แล้วก็แต่ได้ลุ้นจริงๆน่ะมีอยู่ประมาณหลาย
อ่า
ๆ ชนิดกีฬาแบดมินตันเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่าการรอคอยเหรียญทองโอลิมปิกของเรานะครับเหรียญแรกเนี่ยไม่น่าจะนาน
นะ
นะครับเพราะว่าโปรแกรมของน้องเทนนิสเนี่ยแข่งแรกๆเลย
ได้เฮ ได้เฮ อาทิตย์แรก
เออ
อาทิตย์แรกเปิดมาน่ะ
เออ เออได้เฮแน่ๆนะครับเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวแรกต้องมาเร็ว
วันและเวลาแข่งให้ชัวร์ๆเดี๋ยวแจ้งนะครับรับชมได้ทาง T-Sports นี่แหละนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเหรียญทองที่รอคอยนะครับของน้องเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะ
ครับ
สุดๆไหมนะฮะเออแล้วว่าจะไปถึงไหมอ่ะ
สุดๆไหม อืม
มันต้องไปถึงแล้วแหละ
นะ
ตามหลักอ่ะนะฮะ ก็ภาวนาเอาใจช่วยนะครับเออนะครับก็เดี๋ยวก็หลังจากนี้นักกีฬาก็เริ่มจะทยอยเดินทางไปละอย่างที่บอกกายมีสามชุดที่จะต้องเดินทาง
ภาวนาจะช่วย นะครับ อ่ะใช่ อืม
ชุดแรกก่อนเลยนะครับก็จะเดินทางภายในอาทิตย์นี้แหละ
ครับ อืม
สัปดาห์นี้แหละมีเดินทางแน่นอน
ใช่
แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเดินทางไปก่อนพิธีเปิดเล็กๆน้อย
ใช่
นะครับและอีกชุดหนึ่งก็จะไปเดินทางหลังพิธีเปิด
อืม
นะฮะก็จะเริ่มทยอยกันเข้าไปนะครับ
รู้สึก รู้สึกว่า windsurf เนี่ยจะไปละ
อ่าใช่นะครับเออนะฮะก็เดี๋ยวติดตามดูได้นะครับติดตามชมติดตามเชียร์กันได้
นะครับผม ครับ
นะครับเพราะว่า ทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์แห่งการรอคอยจริงๆนะฮะมีหลายปัญหามากนะครับว่าจะยกเลิกไหมจะแข่งไหมสุดท้ายจนแล้วจนรอดแข่งนะครับ
อืม แข่ง
เออมาตรการช่วงตอนนี้นะครับณตอนนี้ก่อนนะครับญี่ปุ่นเริ่มมาบอกแล้วว่าจะไม่อนุญาตให้แฟนบอลเอ้ยแฟนกีฬาเข้าชม
อืม แฟนกีฬาเข้าชม
นะครับแต่ต้องรอดูนะเพราะว่ามาตรการของเขาเนี่ยเขาล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่ง
อ่า
ล็อกดาวน์เพื่อให้มันเสถียร
ใช่
นะครับอันนี้เป็นอ่า <laughs> ไม่ไม่อยากพูดอะไรเกี่ยวกับเหมือนว่าเรา
เอ้ย ไม่เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่น
แต่แนวทางเขาน่าสนใจผมก็เลยจะบอกงี้นะครับแนวทางของของเขาที่เขาทำมันน่าสนใจ
อ่า ครับ
แล้วลองศึกษาดูได้นะครับทางด้านบ้านเราเนี่ยลองลองศึกษาจากที่เขาทำได้ผมว่ามัน
อืม
work เหมือนกันนะถ้ากับบ้านเรานะครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ท่านหัวหน้าคณะนักกีฬาท่านธนาชัยประสิทธิ์ก็ไปแล้ว
อ่า อ่า ไปแล้วไปแล้วถึงแล้วด้วย
แล้วก็ไปไปเรียกว่าไปเตรียมเอกสารเตรียมที่พักที่อยู่ที่กินให้นักกีฬา
ใช่ อ่า ก็บอกแล้วไงเพราะว่าถ้าตะ
มีอะไรบอก
มีอะไรบอกบอกท่านได้นะครับเอาจริงๆแม้กระทั่งว่าไม่มีกระดาษทิชชู่เวลาเอาจะเอามาทำธุระบอกเขาท่านก็หาให้เออท่านดูแลนักกีฬาดี
อ่า อ่า นี่ ของแท้แน่นอน
เออสตาฟนักกีฬารวมไปถึงคณะนักกีฬารวมไปถึงผู้สื่อข่าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ทุกทัวร์นาเมนต์ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
อืม
ของจริงอ่าสบายใจได้ถ้ามีท่านอยู่เออนะฮะแต่ถ้าหันซ้ายหันขวาไม่เจอท่านนี่ลำบากใจหน่อย
ของจริง นี่ นะฮะ นะ หาเอง
<laughs> เออ
หาเองนะครับผม
นะฮะ อ่ะนะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่
วกเข้าเรื่องเลยดีกว่าโหนานเหลือเกินนะครับ
คือ สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่ะ อืม
มีการแข่งขันกีฬา เรียกได้ว่าชิงแชมป์ถึงระดับชิงแชมป์เนี่ย
อืม อ่า อ่า
หลายชนิดกีฬา
โอ้โหเยอะมาก
อย่างอย่างเทนนิสเนี่ยวิมเบิลดัน
ถูกต้อง
ได้แชมป์ไปแล้วโนวัคโยโควิช
นะฮะ จอมโหดจอมโหดจอมโหด
ชอบ คือโอเคสามแกรนด์สแลมที่ผ่านมาเนี่ยนะ
อ่าอ่า
พวกเหมา
อ่า
และพวกก็คุย
อ่า
บอกว่าโอลิมปิกเนี่ย
อ่า
ก็จะเอา
ไม่ได้
แล้วก็ ยู เอส
ยู เอส Open
แกรนด์สแลมสุดท้ายน่ะก็จะเอาเป็นสี่แกรนด์สแลมในปีเดียว
อ่า คือปกติมันมีกี่สี่แกรนด์สแลมอยู่แล้วนะ
อ่ะโกลเด้นสแลม
อ่ามันจะมีสี่แกรนด์สแลมอยู่แล้วก็คือ Australian Open
ออสเตรเลียนมาก่อน
นี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์เปิด
ครับ
นะครับแล้วก็มารายการที่สองก็คือ
เฟรนช์โอเพน
French Open ใช่อันที่สามคือ
อ่ะคอร์ดดิน
Wimbledon
วิมเบิลดันคอร์ดหญ้า
ใช่แล้วก็เอาอ่าก็จะไปจบที่ ยู เอส Open นะครับแต่ปีนี้มันพิเศษหน่อยคือมีโอลิมปิกเข้ามาด้วย
ยู เอส Open อ่ะใช่
<coughs> ผมบอกเลยว่าไม่ได้
นี่
ไม่เคยไม่ไม่
ไม่มีใครไม่ไม่ครบอ่ะ
ไม่มีไม่มีมนุษย์คนไหนที่
ในหนึ่งปีปฏิทินเนี่ย
<laughs> ถ้าคุณทำได้คุณจะเป็นแบบใช่คุณจะเป็นเทพเจ้า
มหาเทพ เขาเรียกมันว่าโกลเด้นสแลมก็คือ่โอ้ย
ใช นะครับ
รายการใหญ่ของโลกนี้คุณคว้ามาหมด
อืมอืม อ่าไม่มีไม่มีผมในประวัติศาสตร์ยังไม่มี
ยังไม่มี
ยังไม่มีนะครับ
โนวัคโยโควิชมีโอกาส
ผมว่าไม่มันมันล้า
ผมมองเออผมมองว่าแค่มีโอกาสแหละ
เออ ผมพูดแค่นี้ดีกว่าว่าคือมันล้าแล้วก็คือการเล่นเนี่ยในแกรนด์สแลมใหญ่ๆชายกับหญิงเล่นไม่เหมือนกัน
อืม ครับ อ่ะใช่
ระบบนับคะแนนไม่เหมือนกันถ้าเป็นสี่แกรนด์สแลมหลักๆผู้ชายจะต้องเล่นถึงห้าเซต
อืม อืม
นะครับถูกไหมสามในห้า
สามในห้า
ถึงจะผ่านเข้ารอบแต่ถ้าเป็นแกรนด์สแลมที่ไม่อยู่ในสี่แกรนด์สแลมนี้
อืม
ผู้ชายก็จะเล่นสองในสาม
อืม
ถูกไหมก็คือสองเซตก่อนชนะเลยนะครับเช่นเดียวกับฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงจะไม่มีการปรับมาเล่นห้าเซต
ครับ อืม
จะเล่นสองในสามตลอดไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่หรือเล็กแต่ของผู้ชายไม่ใช่ไง
สองในสามตลอด ครับ อืม
แล้วคือถ้าแบบมันยื้อกันมานานเนี่ยโอ้โห
ห้า ห้าเซตนะนะ อ่าอย่างผมผมยกตัวอย่างน่ะ
น้ำตาแทบไหลผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
เฟรนเฟรนช์โอเพนน่ะ
มันเหนื่อย
อย่างรอบเจอนาดาวเนี่ยนะโอ้โห
เออมันเหนื่อยมันเหนื่อยมาก
เซตสามเนี่ยเป่าปากกันพอดพอด
เออ ใช่คือมันเหนื่อยจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถึงบอกว่าผู้หญิงยังไม่เท่าไหร่นะผมมองว่าเทนนิสเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงยังไม่เท่าไหร่ผมแต่ผู้ชายเนี่ยทรหดจริง
อืม แล้วผู้ชายเนี่ยใช้พละกำลังสูง
ๆสูงมากนะครับ
รวมร่วมกับเอ่อมันมีนักกีฬาที่เหมือนกับโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่นะฮะก็
นะที่พร้อมจะล้มคลื่นลูกเก่า
ถูกต้องนะครับฉะนั้นแล้วคุณอย่าเพิ่งไปแปลกใจนะที่รายการทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเงี้ยบางคนบอกว่าโอ้ยมือดังพลิกล็อกตกรอบไม่ได้พลิกล็อกนะครับมันเหนื่อย
อืม มันเหนื่อยครับ
มันกำศึกมาทั้งปีอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า คุณ คุณคิดว่าเฟเดอเรอร์จะตีไปถึงอายุเท่าไหร่
<laughs> มันเหนื่อยจริง
คุณคิดว่าราฟาเอลนาดาลจะตีถึงไหน
คือ คือผมผมพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าคุณจะวัดว่าคนนี้เก่งไม่เก่ง
อืม
นะครับคุณต้องวัดอะไรระยะยาว
ถูกต้อง
อย่างเฟเดอเรอร์เนี่ยคุณปฏิเสธไม่ได้เขาเก่งจริง
อืม
อย่างนาดาลเนี่ยคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเก่งจริง
อืม
นะครับโยโควิชเขาก็เก่งจริงถูกไหมไม่เก่งไม่จริงไม่มาขนาดนี้ถูกไหม
อืม ใช่
มันระยะยาวมันจะพิสูจน์เห็นว่าพวกนี้เก่งแต่ถ้ามันมาวูบวาบวูบวาบเนี่ยอันเนี้ยไม่รู้
เก่ง อ่ะ สองปีสามปีไปสองปีสามปีไป
อ่าอันนี้ไม่ ไม่รู้อันนี้ผมผมไม่การันตีนะครับแต่นักกีฬาที่กวาดแชมป์มาอย่างต่อเนื่องอ่ะใช้คำว่าต่อเนื่องอาจจะไม่ติดกันหรืออะไรเงี้ยแต่ยังยืนอยู่ได้ในทุกวันนี้อย่างเฟเดอเรอร์เนี่ยผมนับถือใจผมบอกเลย
ครับผม จริง
โอ้โห
สภาพร่างกาย
นับถือใจมากนะครับ
โรนัลโดของวงการเทนนิส
ใช่
อืม
คือนับถือใจมากนะครับคือนานมากจริงๆแล้วยังเล่นได้อยู่อ่ะเออนะฮะแล้วก็คือเล่นได้นี่ไม่ได้เล่นได้ในระดับธรรมดาเลยนะเล่นได้ในระดับ
อ่ะ อ่า ระดับสูงอ่ะแกรนด์สแลมเข้ารอบลึกรอบแปดรอบสี่มีละ
แบบสูงอยู่อ่ะเออเอออะไรอย่างเงี้ย นะฮะอันนั้นคือเทนนิสในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ
นั่นคือเทนนิส กีฬาอื่นๆ
อ่ะ
ฟุตบอลเนี่ยมีถึงสองรายการ
อ่ะ อ่ะ
ฟุตบอลชิงแชมป์เอ่อ
เอฟ เอครับ
ไม่ใช่สิ
อ่า
ฟุตบอลชิงแชมป์เอ่อทวีป
อ่าฟุตบอลอุ่นเครื่อง
ทวีป อ่าทวีปอเมริกาใต้ <laughs> เนี่ยเราก็จะไม่เข้าสักทีเข้าสิเวลาน้อยโปรดิวเซอร์สั่งแล้วโธ่ ฟุตบอลชิงแชมป์ระดับทวีป
ครับ
ยุโรปแน่นอนว่าได้แชมป์ไปแล้วยุโรปเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บไว้พูด
อ่ะ อ่ะ ตินิดนึงได้ไหม
นะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเหนื่อยร่างกายมาก
เหนื่อยร่างกายมากดูไม่ไหว
บอกเลย ทำไมทำไมนะคือโคป้าจัดดี
อ่า
โคป้าเนี่ยจัดคู่รอบชิงที่สามวันเช้าวันศุกร์
อ่า
ถูกไหมคู่ชิงเช้าวันเสาร์
เสาร์
อันเนี้ย work
อ่า
แต่จริงๆแล้วยูโรคุณควรจะจัดอ่าเนี่ยตีสองของวันเสาร์
คืนวันเสาร์อ่ะเออ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ผมบอกเลยถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือโปรแกรมในฝัน
อืม
ถูกไหมเพราะวันอาทิตย์ยังเทใจไปดูเทนนิสได้
อ่าใช่
ถูกไหมแล้วก็หลับแบบสบายๆไม่ต้องวิตกกังวลอะไรกันมากถูกไหมพรุ่งนี้เช้าตื่นมาสดใส happy
อ่า อืม สดใส happy
นี่มาจัด
คือ
วันอาทิตย์ตีสอง
คือวันอาทิตย์
นะและเล่นกันขนาดนั้นน่ะ
เล่นกันขนาดนั้นเล่นขนาดนั้นว่า
<laughs> คือบอกเลยนะ
ก่อน ก่อนเกมน่ะ
เออ
แฟนอังกฤษน่ะขอร้องกับรัฐบาลว่า
อ่ะ
เดี๋ยวมันเตะวันอาทิตย์ใช่ไหม
อ่ะ
วันจันทร์น่ะ ประกาศหยุดทั้งประเทศไปเลย
เออใครคิดผมถามเรื่องจริงๆมันจัดได้ แล้วมันไม่คือฟุตบอลโคปาเนี่ยมันไม่มันมีที่สามถูกไหมแต่ยูโรมันไม่มีชิงเออแล้วคุณทำไมไม่จัดแบบ
อ่า มันไม่มีที่สาม อืม
แล้วเชื่อไหมพอวันเช้าวันต่อมาเนี่ยอย่างที่เราทราบกันอังกฤษไม่ได้แชมป์
อ่า
โล่งเลยนะครับถนน
นั่งรอ
ถนนในลอนดอนนี่โล่งเลย
นั่งรอ
คือทุกคนหยุดงานหมดเลย ไม่มาทำงานกันเลย
ใช่
มันเหนื่อยไง
เซ็ง เซ็งชีวิต
เหนื่อยเซ็งบอลไม่เป็นใจ
อา
ลางาน
ลางาน จ จบเลย
<laughs> รถไฟฟ้าที่เคยแน่นๆน่ะรถไฟฟ้าใต้ดินน่ะโล่งโบ๊ะเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะ
คือ อา โล่ง อา
ไม่ใช่อำ
คือ คือ คือทีแรกเนี่ย
เออ
ก็กะว่าฉลองกันให้เต็มคาบ
เออ
พอเสร็จปั๊บเนี่ย โอเค ไม่ได้ถ้วยปุ๊บเรียบร้อยเลย
คือเขาอะ เขาผิดพลาดจากการวางโปรแกรมอยู่แล้วนะถ้าสมมติว่าวางมันเป็นคืนวันเสาร์ถูกไหมวันเสาร์คุณจะแข่งยันเช้าเรื่องของคุณเลย
อา
เพราะอะไร
อา
มันฉลองเต็มเหนียว ถูกปะฉลองเต็มเหนียวยังมีวันอาทิตย์รับอยู่
อา เอาหงายเลยอะฉลองกะหงาย
ถูกปะ เออ แต่ถ้าอย่างเงี้ย คุณถ้าสมมตินะตีต่างว่าถ้าสมมติอิตาลีอังกฤษได้แชมป์จริงๆอ่ะ
อา
โอ้วันนี้ก็ไม่มีคนทำงานเหมือนเดิม <laughs> วันวันจันทร์อ่ะมันตื่นกันไม่ไหวหรอก
<coughs> อา ถูกต้อง นะฮะ
<laughs> เออ
อีกหนึ่งทวีป
อ่ะ
copaamerica ใต้ โอ้โฮอันนี้เนี่ย
อ่ะ รอ สิ้นสุดการรอคอยสักที
สิ้นสุดการรอยคอรอคอยเฮ้ย
อ่ะรอคอย รอคอย เออ รอคอยสักทีนะฮะ
นะฮะ นายครับ
อ่ะ
เราทำได้แล้วครับนายนี่
ครับผม
ในที่สุด ลีโอเนล เมสซี่
อ่า
ก็ได้สัมผัสถ้วยระดับเมเจอร์
อ่า
กับทีมชาติได้สักที
อ่า นะฮะก็แอบผิดหวังนิดนึงนะครับ
นะฮะ
แอบผิดหวังพูดตรงแอบผิดหวัง ไม่คิดว่าฟุตบอลคู่นี้นะครับ จะจบใน เก้าสิบนาที
เก้าสิบนาที
นะฮะ แล้วคิดว่าการยิงประตูเร็ว เราอาจจะเห็นเกมรุกเต็มรูปแบบนะครับ
ครับ
แล้วก็แลกกันสนุก
อืม
แห้งเลย
<chuckles>
บอกตรงๆนะฮะ
เดิน
แบบแห้งเลย คือแบบ
เดิน
โอ้โห เขาเข้าใจนะ คือเข้าใจว่าส่วนหนึ่งคืออาร์เจนตินาขึ้นนำถูกไหมอาร์เจนตินาก็ต้องแบบ
อืม
save ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า โอ้โหนะ
มีบทเรียน
มัน
บทเรียนมัน บทเรียนมันเยอะ เอาจริง ๆ อะ
<laughs> ทุกทุกอย่างอ่ะ
อาร์เจน อาร์เจนตินาเนี่ยนะ
อ่าอ่า
ถ้าไล่ไทม์ไลน์เมสซี่กับการต้องเล่นฟุตบอลระดับชาติ
เออ เออ ใช่ใช่
เข้าชิงก็ดี
เออ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในทวีปหรือฟุตบอลโลกก็ดีเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
โอ้โห ประสบการณ์มันเยอะแผลมันเยอะ
เออแล้วมัน มันมีหมดแล้วไง
มันมีมาหมดแล้ว
นัดชิงเนี่ยคือนัดชิงนัดเนี้ยเมสซี่ก็แบกอาการบาดเจ็บลงไปเล่นนะ
ใช่
เขามีอาการบาดเจ็บมาแล้วก่อนรอบในรอบรองเห็นไหมที่เราเห็นกันในภาพมี
ข้อเท้า อืม อ่า
ข้อเท้ามีรอยเลือดอ่ะ
ครับผม
อันนี้ไม่ให้ดูเดี๋ยวโดนแบน
อ่า
<laughs> นะฮะก็มันก็สิ้นสุดการรอคอยจริงๆนะครับก็เหมือนเหมือนกับว่าทางบราซิลก็ขายหน้าหน่อยเพราะว่าตัวเองเป็นเจ้าภาพแข่งในบ้านตัวเองด้วย
ครับ เจ้าภาพ ก็คืออ่ะครั้งนี้น่ะ
อ่า
เจ้าภาพเนี่ยมันถูกเปลี่ยน
อืม อืมใช่
ก็เลยบราซิลก็เลยรับหน้าที่เป็นหน้าเสือเป็นเจ้าภาพแทน
ครับ ก็แข่งหมดเลยนะครับแข่งที่บราซิลหมดเลยแต่เหมือนกับว่าครั้งนี้มันมันมันเป็นแชมป์ที่ที่มอบให้เมสซี่จริงๆนะครับเพราะอาร์เจนตินาชุดนี้นี่เล่นดี
ใช่ ครับผม ครับ
เล่นดีขึ้นเรื่อยๆพูดอย่างนี้ดีกว่าอ่า
เออใช่ ต้องใช้ว่าเล่นดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะเปิดมาต้นเอ่อนัดแรกของทัวร์นาเมนต์กระท่อนกระแท่น
ใช่ กระท่อนกระแท่นเลยที่เราบอกที่เราคุยกันว่าโอ้โหฟอร์มไม่ดีเลยอ่ะ
ถูกต้องขณะที่บราซิลเนี่ยนะ
หมูเก่งมาตั้งแต่นัดแรกเลย
ปูพรมยิงตุ๊บตามตุ๊บ
กราฟไม่เหมือนกัน
อืม
กราฟไม่เหมือนกันกราฟอาร์เจนเนี่ย
อืม
ค่อยๆขึ้น
ค่อยๆขึ้น
เออค่อยๆขึ้นไปทีละ step เบาๆช้าๆแต่บราซิลเนี่ย
อืม พุ่งเลย
บอลพุ่งไปเลย แล้วมันค่อยๆลดลงตาม step ไม่เหมือนกันนะครับมัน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 คนละสองเส้นทาง
อ่า ครับผม
นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหไม่รู้จะบรรยายอะไรยังไงนะเพราะมันมันเป็นสุดแล้วจริงๆถ้วยเนี้ยของเมสซี่มันรอมาจริงๆอ่า
คือ คือหลายหลายหลายคน ของอาร์เจนตินาเนี่ย
อ่า
ตั้งแต่พลาดแชมป์ฟุตบอลโลกหรือว่าพลาดฟุตบอล
อ่า
copaamerica ครั้งก่อนเนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
หลายๆคนถึงกับประกาศว่าจะเลิกเล่นทีมชาติเมสซี่ดิมาเรีย
ใช่ใช่ อืมอืม
อาเกโร
อืมอืม
โอตาเมนดี้อะไรนะพวกเนี้ย
อืม อืม
ความจริงแล้วประกาศกันหมดแล้ว
นี่ถ้าไม่เอาดิมาเรียมาก็ยุ่งเหมือนกันนะเออแล้วใครจะทำให้ได้แชมป์อ่ะ
อ่ะใช่ อ่ะใช่นี่คือคนยิงเลยดิมาเรีย
<laughs> เออเออ นะ
<coughs> นี่ฮะเป็นบรรยากาศก่อนเกม
อ่า
เนย์มาร์ก็เข้าไปทักทายเมสซี่
เหมือนเมสซี่มองแบบงงๆเฮ้ยยังไงมึงใคร
ยังไง
เหมือนแบบยังคือ
ปารีสไหม
เหมือนยังเคือง
<laughs> นะปารีสไหม หรือไม่ไปสรุป
ๆไม่ไป ผมว่ามันยังไม่คนละเวกันละ ผมมองว่านะ
สรุปน่าจะเมสซี่น่าจะ อยู่อยู่ที่
เออแล้วตอนนี้สัญญาเมสซี่ยังไงเนี่ย
ตอนนี้หมดแล้วแต่เขามีข่าวว่าโอเคจบฟุตบอลโคปาแล้วเมสซี่
อืม
happy กับทีมชาติแล้ว
อ่ะ
น่าจะต่อสัญญากับบาร์เซโลนา
เหรอถ้าเป็นผมไป
ใช่
ไปอยู่เป๊ปดีกว่านะ
เมสซี่เมสซี่เหรอ
ไปเออเมสซี่ไปอยู่เป๊ปดีกว่าไปเอาความไปเอาไอ แชมป์แชมเปี้ยนลีกให้ให้หน่อย
โอ้ปา
เก็บเลยลงเก็บเลยลงเก็บเลยเก็บเลย
ปารีสไม่ไม่เป็นไรเก็บหรอกเก็บทำไมล่ะโทษโอ้โห
เออนะฮะ
อ่ะก็จบไป
ครับ
นัดนี้ฟุตบอล copaamerica นะครับผมอาร์เจนตินาชนะไป
อ่า
หนึ่งศูนย์
ครับ
ประตูจากอังเคิลดิมาเรีย
อ่านะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยเอาไอ้ดิมาเรียมาทำไมอ่ะถ้าไม่เอามาก็ไม่ได้แชมป์นะ
นะครับผม ครับ
<laughs> เออนะฮะ ก็
นะ
ก็สมสมควรนะครับก็ถือว่าเป็นคู่ชิงที่มาตามนัด
อืม อืม
บอกอย่างนี้ดีกว่าคือฟุตบอลคู่นี้ก็คือคู่ชิงที่มาตามนัดเอาเก็บเลยเอาไม่เป็นไรเอาแล้วกล้องเก็บเลย
เอาเก็บเอาเอา
แล้วทำตกให้ใครเก็บให้อ่ะ
เอา เอา คุณต้องการอะไรครับเนี่ย คุณต้องการอะไร
เออนะฮะ
อืม มา
อ่ะ
รายชื่อ
ครับ
สิบเอ็ดผู้เล่นในนัดนี้ก่อน
ครับผม
บราซิลเนี่ย
อ่ะ
มา สี่ สาม สาม เลยก็ใช้แอเดอร์ซอน
ครับ อ่ะ
นัดนี้แปลกนะปกติเขาจะใช้อลิสันเบเกอร์
อ่าอ่า
ถูกไหมนัดนี้ใช้แอเดอร์ซอนของแมนซิตี้
อ่า เนี่ยก็เนี่ยไม่เปลี่ยนเองอ่ะไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนก็ไม่มีปัญหาหรอก
เป็นผู้รักษาประตู อ่ะแต่ที่มาราคาน่าที่บราซิลนะฮะผู้รักษาประตูเอเดอร์ซอนก็ดานิโล
เออ ครับ อ่า
มากินยอส ติโกซิลบา
อ่า
เรนันโรดี้กองกลางเนี่ยลูคัส
เออเขาคิดอะไรอ่ะเขา
ปาเกต้า
เขาคิดเปลี่ยนประตูนัดชิงเนี่ยเหรอ เพราะปกติแล้วอาริสันก็มือหนึ่ง
ใช่
ถูกไหมทั้งทัวร์นาเมนต์เล่นมาตลอด
ใช่นัดนี้เปลี่ยน
แล้วถ้าคุณเอานัดชิงคุณมาเปลี่ยนประตูแล้วดูดิโอ้โห
เนี่ยแล้วก็ออก <laughs> ออกมาลม
คือความแตกต่างนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่าความแตกต่างระหว่างสองประตูสองคนนี้นะ
ครับ
ไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าคุณอยากเล่นบอลด้วยเท้าแน่นอนอลิสันเบรเกอร์เล่นไม่ดีเท่ากับ
อ่า อ่าเอเดอร์ซอนอืม
คนนี้ ชื่อมันก็คล้ายกันเหลือเกินนะ
เอเดอร์ซอนเอเดอร์ซอน
เออนะครับแน่นอนถ้าเล่นบอลบนเท้าเคาะบอลกับชิ่งเนี่ยเนี่ยประตูแมนซิตี้ดีกว่าแน่
อ่า
นะครับแต่ถ้าคุณอยากได้ความชัวร์ อ่านเกมดีนะครับแล้วก็ไม่โลก
อ่า
ประตูลิเวอร์พูลดีกว่าอลิซอนดีกว่านะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่คุณใช้ถ้าถามว่าฝีมือด้านอื่นผมว่าพอๆกัน
เอเดอร์ซอนเบเกอร์อืม ครับ นะฮะ
เออพอๆกัน
ก็ส่วนคนอื่นนะแนวรุกก็เอเวอร์ตันเนย์มาร์ริชาลิซอน
อ่ะ อืมก็ชุดใหญ่แหละ นะฮะ
นะครับ
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
ใช่แล้วก็บราซิล
เนม่าไปไงเนม่านัดนี้เงียบไหม
เนย์มาร์นั้นนี้ก็จริงๆก็ไม่เงียบหรอก
อ่าลูกนี้ยิงเข้าไปแล้วนะ
แต่ว่า ลูกนี้ยิงเข้าล้ำหน้า
ล้ำไข่อะ
ล้ำคนจ่าย
รู้สึกว่าเกมคู่นี้ วี เอ อาร์ เนี่ยเยอะมากเลยนะบราซิลรู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะยิงเข้าไปสองครั้งป่ะแต่โดน วี เอ อาร์ลิฟหมดเลย
โดนวีอาร์ลิฟประตู
เออ นะฮะ
เนี่ย อ่า
ล้ำอีกไหม
นี่ลูกนี้ไม่ล้ำลูกนี้ไม่ล้ำ
คือโอกาสเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าอาร์เจนติน่ายิงนำก่อน
ครับ
นะครับพออาร์เจนติน่ายิงนำก่อนเนี่ยอาร์เจนติน่าจะไม่บุกผีผามละเพราะมีประสบการณ์
ประสบการณ์
เออ
ผมมองว่าเนี่ยอันเนี้ยคือประสบการณ์ของในลูกนี้ แซนด์วิชโอตาเมนดี้ จะจะหยุดเฟอร์รารี่
เออ
ก็เอาสิบล้อเบรก
ก็มันก็ต้องทำอย่างนั้นนะฮะ
จอดจอด
คนบ้าที่ไหนครับจะหยุดสิบล้อ
จอดสิบล้อขวาง
เออคุณจะหยุดเฟอร์รารี่คุณเอามอเตอร์ไซค์ไปหยุดอ่ะมันหยุดไม่ได้
จอดสิบล้อขวาง
เออ โอ้โหลูกนี้ก็น่าเข้า
แล้วก็ในเกม อีกหนึ่งคนที่ได้รับการคำชื่นชมสูงในเกม
ครับ
ผู้รักษาประตู
อ่ะ
มาร์ติเนส
โอ้โหมาร์ติเนสนี่ คือดีตั้งแต่รอบที่แล้วแล้ว
ใช่
รอบที่แล้วที่เซฟจุดโทษอ่ะ
อ่า
โอ้โหนี่คือบอกตรงนะอาร์เซนอลเนี่ย
คิดอะไรอยู่
เออจริงๆถ้าเป็นสเปอร์นะยังไงต้องเอา
อืม
นะครับเล่นดีมาก
แล้ว แล้วพี่คิด
แล้วมันมีช่วงหนึ่งนะที่
<coughs>
ที่เขาลงอ่ะให้อาร์เซนอลอ่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่ช่วง
แล้วเซฟกระจายเลยอ่ะ
ช่วงเลโน่เจ็บ
ใช่ไหมคือเซฟกระจายเลยนะคือว่าผมบอกเลยว่าเซฟกระจายจริงๆก็ขายให้เขาไปแล้ว
ใช่ ท้ายฤดูกาลก่อน ขายอยู่วิลล่าแล้วดูตอนนี้ตอนนี้วิลล่าเนี่ยนะ
เออบ้าบอ อืม
กีริตก็จะคนเอาไป
อ่า
มาร์ติเนสก็เนื้อหอม
อ่าอ่านะฮะ
สรุปก็คืออาร์เจนตินา
ใช่
ได้แชมป์ไป
นะครับก็แชมป์สักทีนะคือแบบว่าจริงๆแล้วมีลูกเล่นอื่นด้วยมีไหมมีมีชื่อเรียกเมสซี่ไหม
นะครับผม มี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 เอามาเอามา
มีไหมไหมเอาเนี่ยเนี่ยตัดเข้าชื่อเรียกเมสซี่เลยนะครับสื่อเขาทำมานะครับเออ
มา นี่ ถ้าเมสซี่ไปอยู่ประเทศต่างๆเมสซี่จะมีชื่อว่าอะไร
ครับ <laughs> อ่า
มา
ไปอยู่บราซิลเรียกว่าอะไร
ไล่มาเลยจากซ้ายไปขวาบนลงล่างเมสซี่ถ้าอยู่บราซิล
อ่า อ่า ครับ
จะเป็นเมสซิรินโย
อ่าเอาลงได้โยโย่อ่านะฮะ
เมสซิรินโยอ่าเหมือนโรนัลโด
อ่า
โรนานินโย
อ่าประมาณนั้น
เป็นเมสซี่รินโย
ลิวันโดอะไรเงี้ยอ่าเบเบโต้เออ
ลิวันโดมา อ่า
นะครับถ้าไปอยู่กรีซ
ถ้า อยู่กรีซ เมสซี่โปปูลอส นี่เป็นไงอยู่กรีซ <laughs> เราชอบอะไรนะ
เออนะ
เมสซี่โปปูลอส
ถ้าไปอยู่สกอตแลนด์
สกอตแลนด์อ่ะจะมีแม็ก
อ่ะ เพราะว่ามีคนชื่อแม็กเยอะแม็กโดนัลล์แม็กโทมิเนแม็กอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
อ่า แม็ก อ่า นี่แหละเป็น
อ่า
แม็กเมสซี่
อ่านะฮะถ้าไปอยู่
เมสซี่
ตุรกี
ตุรกีเมสซี่กลูกลู อ่า
<laughs> ลงด้วยสระอูอ่านะครับเพราะว่าคนอิตาไอคนตุรกีลงสระอูเยอะ
ซาลาอู อืม อ่า
อ่านะ
โอ้ชอบอะไรเนี่ย ถ้าอยู่
ไอซ์แลนด์
ไอซ์แลนด์
อ่า
จะเป็นเมสซัน
อ๋อลงท้ายด้วยสั้นๆ
ต้องลงท้ายด้วยซันซันซัน
อ่า ถ้าเป็นโรมาเนีย
โรมาเนียเนี่ยจะลงท้ายด้วยคู
อ่า เอา
เมสซิคู
เอ่อเมสซี่เมสซี่โซครูอะไรอย่างเงี้ยเหรอเอาคูคูหน่อย
โอ้โห อ่า
อ่าถ้าเป็นโปแลนด์อ่ะ
เออเมสซี่ซอฟสกี้ ต้องกี้กี้เนี่ยเลวันดอฟสกี้เบเนลุสกี้
เออเออเออ อ๋ออ๋ออ๋อลงท้ายด้วยสระกี้
อ่าใช่
อ่าสกี้สกี้
สกี้นี่แหละ
อ่านะฮะถ้าเป็นเยอรมันน่ะ
ถ้าเยอรมันเนี่ยสละเออโทมัสมุลเลอร์อ่านี่เป็นเมสเซอร์
อ๋อสระเออ อ๋ออันนี้ก็เป็น เมสเซอร์โอ้โหนะฮะสุดยอดจริงๆคนคิด <laughs> อิตาลีอิตาลี
อิตาลีเนี่ยต้องลงท้ายสระอีนี่นี่ค่ะเอ่อ
อ่า อ๋อสระอีสระอีหน่อย
คิ คิเอลินี่มันชินี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เมสซินี่นี่
<laughs> อันนี้อะไรฮอลแลนด์ฮอลแลนด์อ่ะ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์อ่ะมีวานแน่นอน
อ๋อยังไงต้องมีวานอยู่ข้างหน้า
วานเพอร์ซี่อ่านี่เป็นวานเมสซี่
อ๋อ อ๋อ
วานหน่อยไปซื้อน้ำให้หน่อยปะ วานวานเมสซี่
<laughs> เม็กซิโกอ่ะเม็กซิโก
เป็นเมสเซียอันนี้อัน
อ๋อลงท้ายด้วยสระเอีย
อ่าอันอันอันนี้จะออกลาตินลาตินนี่
อ๋อนะครับรัสเซียรัสเซีย
รัสเซียเนี่ยจะลงท้ายด้วยชอฟ
อ๋อสระออฟ
เมสซอฟเมสซอฟ
อ่าอ่าสระออฟ
อ่า
อ่าสวีเดน
เราวิเดก็เมสซันเหมือนกัน
อ๋อเมสสั้นลงท้ายด้วยสั้นหน่อยอ่านะ
อ่า อ่า นะครับผม
โครเอเชีย
โอ้โหโครเอเชียเนี่ยเอกลักษณ์ประเทศเขาต้องลงท้ายด้วยซิสต้องลงท้ายซิสโควาซิ
สิกสิก เออเออเออ
ผมคุยกับ
โมริดอะไรอย่างเงี้ย
ผมคุยกับแฟนผมในรถ
อ่าอ่า
เนี่ยเธอดูนะ
อ่า
เดี๋ยวรายชื่อโครเอเชียออกมานะคนอ่านถึงก็ปวดหัว
อ่า
ลูก้าโมดริชลูกนี้ส่งให้โควาซิชโซโควาซิชส่งให้เปเรซิช
เออเออ เออ เออเออเออ
สระอิดเต็มไปหมดเลยต้องเป็นเมสซิ
อ่าแล้วแล้วนี่เกาหลีใต้
นะครับผม เกาหลีต้องมีคิมเป็นคิมเมสซี่
โอ้โห อ๋อนี่คิมเมสซี่ต้องต้องพูดเร็วด้วย
อ่าไปคิม คิมเมสซี่
คิมเมสซี่
เออโอ้โห สวีเดน
ปิดท้ายที่สวีเดนนะครับสวีเดนนะครับเมอร์ซิเซน
สุดท้ายสวีเดน เมอร์ซีเซนคริสเตนเซน
เอ่อลงท้ายอ่าอะไรเส้นๆหน่อยอ๋อ
อ่าอีลิเซน เมสซีเซน
เก็บไว้อันนี้เก็บไว้ชอบ
ต้องการอะไรครับเนี่ย
เออ เออนะฮะ
ไม่มีเนื้อหาอะไรเลย
เอาให้ดูฮาฮาเอาให้ดูฮานะครับว่าถ้าสมมติว่าลีโอเนลเมสซี่เนี่ย
หาให้ดูหา โอ้ ครับ
ไม่ได้เป็นคนอาร์เจนตินา
อ่า
ถ้าเป็นคนพวกนี้จะใช้ชื่อยังไงอ่านะฮะก็เอาไว้ดูขำๆไปในช่วงบรรยากาศเช้าๆหน่อยนะฮะอย่าไปซีเรียสอะไรกันมาก
อ่า ครับผม ใช่ อ่า
อ่ะเดี๋ยวเบรกนี้พักกันสักครู่ดีกว่า
ครับผม
นะครับเดี๋ยวกลับมาต่อกันในเบรกที่สองครับ